หนึ่งสอง
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณเจ้าของมาลัยทุกบาททุกสตางค์ที่
เอา mini heart mini heart หนึ่งสอ
มอบให้กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้อง
ง
ล้านหนึ่งอยู่ในบัญชีไม่เอาออกมาทำนะคะ
แจ็คกี้
เนื่องจากว่า
มาลัยเงินล้าน
เก็บไม่ทันค่ะแอดมินเก็บไม่ทันค่ะ
สี่
ได้แต่ตะไปมันเหรอพี่น้องดูด้วยนะ
อันนี้คือปลายได้นี่
อ่อนค่ะ
แม่อันนี้คือปลาย
ต้นมันอยู่สายเบียร์
วันนี้ เงินกับมาไล่สมชุดเนาะ
อย่าเดินไป คนเปื่อยนะ
ชุดกับสมคน
จะย่างไปหมองเขาเปื่อยเด้อไปแต่หมอง
แต่ว่า บอสเราวันนี้พุ่งออกมาเลยครับ
ขอบคุณแม่ฮักบอยศิริชัยครับ อันนี้แม่ฮักเนาะ นี่แม่แม่นะครับนี่เป็นจากแม่แม่คุณแม่ทั้งหลายนะครับ นี่ขอบคุณบ้านแฟนบอยศิริชัยครับ ขอบคุณบ้านแฟนครับผม ขอบคุณทีม
แม่ป้าบ้านโนนสะแบง
แม่ป้านุ่นสแบ งเอา เหรอ บอก ขอบคุณที่แม่ป้านุ่นสแบงนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ บ้านนี้มีแต่บอยนะครับ
บ้านนี้มีแต่บอย
ก็แต่ละบ้านก็สนับสนุนกันตลอดทุกๆกิจกรรมอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณบ้านฮักแอนบอยนะฮะอันนี้บ้านเอบี
ว้าว
ขอบพระคุณนะฮะ
ว้าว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 
100,000 บาทแอดมินเป็นแจกแล้วก็ขอบคุณแม่ติ๋มนะครับจาก USA นะครับ
พวงนี้น่าจะเป็น 200,000นะครับ
อันนี้แม่ ให้นาฬิกาพร้อมแต่ว่าอันนี้เป็นมาไล่มือปิดวงนะ
อันนั้นไงอันนั้นอีกอันนึงอีกอยู่ข้างหลังอยู่ทั้งกินอยู่ทั้งกิน
นาฬิกา ขอบคุณแม่ฮักอุดรนะครับอันนี้ฝากแจ็คกี้มานะครับ ตอนนี้อย่างนี้ ขอบคุณบ้านฮักบอยศิริชัยนะครับอันนี้จากพี่แอดมินบีแล้วก็แอดมินนิวนะครับ
ดีใจนะหัวหน้า
ขอบพระคุณนะครับเหมือนเราเห็นบ่ เหมือนเลย
เอาอีกอันนึงเดียว
นะครับขอบคุณทีมงานแม่ฮักนะครับนำโดย แม่อ้วน แอดมินแม่อ้วนนะครับจากจังหวัดบึงกาฬ นี่แอดมินพี่อ้ำนะครับบ้านแฟนแอดมินพี่อ้ำพี่เอนะครับแล้วก็สมาชิก
ขอขอบคุณ สะออนเน้องพี่น้องเห็นหัวหน้าได้มาไล่หลายนะครับหัวหน้าได้มาไล่หลายลูกน้องก็ได้กินอิ่ม
อันนึงเดียว ส่วนหนึ่งเดียว ส่วนหลายๆก็มูน่ะ ไม่ได้เฮ็ดเด้
ก็ได้เหตุ
อันลาดน่ะไม่ได้เฮ็ดมันบ่
นาฬิกาเดีย นาฬิกาเดีย
บ่อันเงินในบัญชีล้านหนึ่งน่ะแม่ที่ว่าที่มาให้ยัง
เอามันบ่มีมันยานมันเสีย
โอ้ยพี่น้องล่าสุดหัวหน้า
แม่ ปิดวงแล้วเป็นจังไดแน่
ปิดวงแรกก็มีแต่เงิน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 
ปิดวงแล้วเป็นจังไดแน่
ไม่ใช่ไหน
แม่จ๋าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่แม่ที่
คุณหอนไม่รัดเด้อผู้ใดก็ได้
ขอบคุณที่แม่ที่บอกสอน
ที่แม่ให้พรเนี่ยนี่
โน่นนี่ไปหาแม่รักก่อน
จ้า
ที่แม่เป็นผู้ให้พร
คุณหอนนี่ คุณหอนไม่รัดเด้อไปก็ได้ ย
วันนี้แม่ให้พรนะครับผม
จ้าลูกๆพักเดือนหนึ่ง2
ขอบคุณ
เดือนนี่ก็ ลำๆเรื่อยๆโอ๊ยไม่ได้พักทำไม่ได้พัก
พักค่ะเดนเซอร์พัก4 20 21 22
เป็นน้องอาได้เป็นแสน
แดนเซอร์พัก4 มือ
ที่แม่รักที่ไหนเรา
แม่เห็นลูกๆได้มาได้หลายเป็นยังไงแน่ปลื้ม
ดีใจน้ำเขาทุกคน ดีใจทุกคนที่เขาได้มาอะไรเยอะๆแต่อย่าลืมผู้หนึ่งเขาให้กินเด้อ
ไปแล้วเด้อพี่น้อง
นับมาขนาดนี้ได้จักบาท
นั่งปี